กำลังจะครบแล้วนะนะครับกำลังจะครบอีกไม่กี่วันนี้จะครบสิบปีของการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปีห้าเจ็ดแล้ว อาจารย์มองว่าเสียของไหมครับ
สมัยปีสี่เก้า
อืม
เราถือว่าปฏิวัตินั้นไม่สุด
ครับ
นะคมช.ก็ถือว่า ไม่สุด
ครับ
คราวนี้ผมว่าไม่ถึง
สุดแต่ไม่ถึง
ไม่ใช่คนละเรื่อง
อืม
ผมกำลังใช้ว่าชุดนั้นเนี่ย ไม่สุด
ทำไม่สุด
อ่าชุดนี้เนี่ยไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
ทั้งทั้งที่อยู่ได้นานกว่า
อืม
แต่ไปไม่ถึง ถ้าไปถึงถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่จะออกแล้วดันมาพูดนะ แต่ ถ้าถึง คำว่าถึงเนี่ยถึงอกถึงใจถึงการเปลี่ยนแปลงถึงความรู้สึกของประชาชน
ครับ
การเลือกตั้งนั้น
อืม นี่คือคำว่าถึง
ถ้าถึงแล้วเนี่ยการเลือกตั้งกี่ครั้งกี่หน
อืม
ก็จะอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน
ครับ
แต่ที่มันไปไม่ถึงการเลือกตั้งออกมานั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เสียงได้น้อยมาก น้อยใช้คำว่านิดเดียวก็ได้ในจำนวนห้าร้อยเสียง ก็แปลว่าไม่ถึงในความรู้สึกไม่ถึงใจและไม่ถึงต่อการเปลี่ยนแปลงถ้าถึงต่อการเปลี่ยนแปลงถึงต่อความรู้สึก ผมว่ามันจะอยู่ในความรู้สึกของประชาชนและประชาชนจะเลือก ผมลองเปรียบเทียบ คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในอำนาจนานขนาดนี้
ครับ
แต่เป็นรัฐบาลมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆไม่ไม่ใช่มีอำนาจเบ็ดเสร็จตามรัฐธรรมนูญในประมาณสามไม่เกินห้าปี
ครับ
อาจจะสองครั้งก็ตาม
ตอนที่ได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
อ่า เขากล้าเปลี่ยนเขากล้าทำ และสิ่งที่กล้าเปลี่ยนกล้าทำนั้นกระแทกความรู้สึกของคนและคนเห็นการเปลี่ยนแปลง
ฮะ ครับ
ปฏิวัติถึงสองครั้งจะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่หน ยังอยู่ในความรู้สึกยังถึงอกถึงใจของพี่น้องประชาชนนี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นเป็นรูปธรรมไม่ได้มาว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ครับ
แต่ให้เห็นภาพเพราะฉะนั้นการปฏิวัติรัฐประหารตลอดจนเป็นรัฐบาลต่อมา มันยังไม่ถึง
ครับ
และ มันยังไม่ทรงไว้ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ฮะแต่อาจารย์พูดอย่างนี้นี่หลายคนสะดุ้งนะว่าแบบนี้มันจะต้องมีอีกหรือเปล่าเพื่อให้ถึง
ปฏิวัติรัฐประหารไม่น่าจะมีแล้ว
ครับ
ในยุคก่อนๆอาจจะมีได้
อืม
ในยุคต่อไปนี้ผมว่ายาก
ครับ
มันมีเหตุผลและบริบททางการเมืองหลายอย่างและแต่ละคนมีประสบการณ์กันมามากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะซีกปัจจุบันก็มีประสบการณ์จากการปฏิวัติรัฐประหารและกายเคยมาเป็นรัฐบาลแล้วและคนที่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ก็มีบทเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้น เป็นที่ยุติชัดแน่นอนนะคุณตะ
ครับ
ว่าระบบเผด็จการระบบการปฏิวัติรัฐประหารนั้น
ไม่ work
ล้มเหลว
อืม
ใช้ไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าใช้ได้และมันดี ต้องไม่มีเลือกตั้ง
อืม
การที่มีเลือกตั้ง และ แม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเวลาใครปฏิวัติรัฐประหารยังเขียนเลยถ้าคุณไปอ่านดูเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทั้งทั้งที่
อืม
เผด็จการ
ครับ
ก็แปลว่าไอ้ระบบเผด็จการเนี่ยโดยเนื้อมันไม่ได้ยอมรับอยู่ในตัวอยู่แล้วและยิ่งลองมาพิสูจน์กันอยู่แล้วว่า มันไม่ work อะ
ครับ
ถ้า work คุณว่าอยู่ได้ไหม
อืม
ต้องอยู่ได้
อืม
อะไรที่มันอยู่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ work
ครับ
และ ไม่มีสิทธิ์
มันไม่น่าจะมีอีก
ถ้าจะมีอีกต้องโทษนักการเมือง ต้องโทษสส
อืม
นะและก็ต้องโทษประชาชน
ครับ
ที่เลือกสส
ครับอ่ะ